จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดผมกระโดดสูงบนหลังคารถบัสคันนี้ที่ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคำถามนี้เนี่ยมีคุณค่าที่จะทำความกระจ่างถึงกระนั้นมันเป็นความพยายามที่อันตรายมากๆเลยนะครับ ดังนั้นผมจึงถูกมัดโดยผู้เชี่ยวชาญด้วยตะขอสปริงแต่ว่า ผมก็มีโอกาสตกลงมาข้อเท้าพลิกหรือว่าขาหักทั้งสองข้างหรือว่าแว่นแตกหรือว่าเหยี่ยวอาจเข้าใจผิดว่าผมเป็นสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องแล้วก็จับตัวผมไปอย่างนั้นก็ได้นะครับ <laughs> โอ้เซเซและอันตรายที่ไม่อาจจะคำนวณได้ทั้งหมดนี้ทำให้ผมต้องระมัดระวังในการทดลองนี้ครับ พวกคุณคนไหนมีลูกน้อยที่สุดครับ อ้าวอ๋อคุณวิศวกรเอเซน คุณคงพร้อมที่จะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์สำหรับความพยายามของผมในครั้งนี้นะครับคุณพร้อมหรือยังที่จะกระโดดลงพื้นอย่างปลอดภัยแต่ว่าตรงไหนเราต้องมาดูกันอีกทีนะครับคุณเอริชมันครับ
คำถามก็คือผู้ที่กระโดดบนหลังคารถบัสจะตกลงที่ไหน ข้อที่หนึ่ง ตกใกล้จุดที่กระโดดขึ้น ข้อที่สอง ที่ปลายรถบัส หรือข้อที่สามเข้าไปในตะข่าย เบตติน่าคุณคิดว่าข้อไหนคะ
ข้อหนึ่งค่ะ
คุณเข้าใจสถานการณ์ดีหรือคะตอบข้อหนึ่งทันทีเลยแล้วข้ออื่นล่ะคะ
อือฮึ อือฮึเขาน่าจะกระโดดขึ้นสูงและตกลงโดยห่างไปจากเดิมเล็กน้อยอะ
แต่รถมันขับไปไกลแล้วก็เร็วมากด้วยนะคะ
เออ ค่ะแต่เขาไม่ได้อยู่ในอากาศนาน
มันฟังดูน่าคล้อยตามจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นสรุปว่าคุณเลือกตอบข้อหนึ่งนะคะเบตติน่าใช่ไหมคะ
ฉันจะไม่ลังเลในคำตอบค่ะฉันจะยึดมั่นกับข้อนั้นค่ะข้อหนึ่งแน่นอนค่ะ
ค่ะโอเคค่ะเบตติน่าเลือกข้อหนึ่งแล้วคุณออตตี้ล่ะคะ
ค่ะข้อหนึ่ง
อ๋อครับใกล้กับจุดกระโดดครับถ้าเขาทำถูกต้องนะ
ข้อหนึ่งเหมือนกันเลยเหรอคะ
ครับ
อ่า
ผิดวิสัยนะคะออตตี้เลือกข้อหนึ่ง
ถ้าเขาออกตัวกระโดดพร้อมกับลมแรงบางทีมันอาจจะไปข้างหลังมากก็ได้
ตอนนี้เปลี่ยนคำตอบไม่ได้แล้วนะคำตอบเข้าคอมพิวเตอร์แล้วค่ะคุณโบนิ่งช่วยให้คำตอบกับเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ
อ๋อไม่แล้วค่ะไม่ คุณบนนิ่งช่วยด้วยนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับเราคำนึงถึงความปลอดภัยของวิศวกรเฮเซนด้วยนะครับ เชือกสำหรับความปลอดภัยที่วางอยู่ตรงกลางตัวรถนี้เป็นสัดส่วนที่ทำให้คุณเฮเซนกระโดดสูง สี่สิบเซนติเมตรในอากาศผลจากการทดลองนี้จะถูกบันทึกเทปไว้ตลอดเวลานะครับ ถ้าหากเขาพุ่งไกลออกไปเราก็มีตะข่ายดักจับเอาไว้ได้ที่เห็นตรงเครื่องหมายนี้นะฮะคือขีดบอกระยะครับซึ่งห่างกันขีดละ ยี่สิบห้าเซนติเมตรเอาละครับถึงตอนนี้เนี่ยผมก็จะลงไปแล้วครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นยังไงบ้างครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับเดี๋ยวผมใช้คำสั่งคนขับนะครับ เหยียบให้มิดไปเลยเพ่ ตอนนี้เร็วแค่ไหนละเพ่
สี่สิบ
สี่สิบครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
หกสิบ
หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอมากกว่านี้หน่อยเพ่ เจ็ดสิบแล้วเตรียมพร้อม
ตอนนี้เราแปดสิบแล้วครับ
แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วคำสั่งมาแล้วครับคุณเอเซนกระโดดครับ บราโวยอดเยี่ยมมากครับลงได้ดีระวังนะครับพี่คนขับกรุณาจอดรถด้วยครับนี่ตอนนี้เราคงอยากรู้กันว่าเพื่อนร่วมงานของผมลงตรงไหนครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าเพื่อนของผมลงตรงไหน อาฮ่าไม่ไกลจากจุดที่กระโดดขึ้นเลยครับเมื่อคนเรากระโดดขึ้นไปในอากาศบนรถบัสที่กำลังแล่นอยู่เขาจะตกลงไม่ไกลจากจุดที่กระโดดขึ้นส่วนมันจะอยู่ตรงไหนนั้นน่ะผมจะอธิบายให้คุณฟังในสตูดิโอของเราเองนะครับ ห่างออกมาเพียงห้าสิบเซนติเมตรคำตอบที่ถูกจึงเป็นข้อหนึ่งนะครับถ้าใช้ทฤษฎีอย่างเดียวระยะห่างนี้จะไม่เกิดขึ้นครับเพราะว่าความเร็วของรถบัสและผู้ที่กระโดดเท่ากันครับนั่นคือผู้กระโดดจะกระโดดขึ้นแล้วก็พบว่าตัวเองเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็วเท่ากับคนขับนะครับถ้าเช่นนั้นระยะห่างนั้นมาได้ยังไง keyword คือคำว่าแรงต้านอากาศแต่ว่าการต้านทานของผู้กระโดดที่มีต่ออากาศนั้นมากเพียงพอที่จะทำให้เกิดความแตกต่างได้เพียงห้าสิบเซนติเมตรเท่านั้นเองครับปรากฏการณ์นี้เราพบทุกวันในสถานที่สาธารณะนะครับจริงๆครับดูครับ โอ้ นั่นอย่างนั้นครับครับโอ้บราโวบราโวโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ครับ ขอบคุณนะ เอาละครับท่านผู้ชมคงจะเห็นแล้วว่าเด็กซ่าคนนี้มีความเร็วเท่ากับสเก็ตบอร์ดของเขานั่นเองครับนั่นอธิบายว่าทำไมเด็กหนุ่มคนนี้กระโดดขึ้นแล้วก็ร่อนลงที่สเก็ตบอร์ดเสมอถ้าเขาเล่นดีเหมือนวันนี้นะครับแรงต้านอากาศและความเร็วแค่นี้น้อยมากจนละเลยได้เลยคุณเอ็กซ์มาครับ